ร้อยต้นตายไปเสีย สามสิบเหลือเจ็ดสิบ
อ๋อ เหลือเจ็ดสิบโอ้ แล้วจำนวนเงินนะครับ
ฮะ
คือทั้งปีเลยครับปีนึงสูงสุดเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ก็ประมาณสองขีดมั้ง
สองขีดว่าสองโลครับ
อ๋อสองโลนะ
อ๋อสองโล สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคนบ้าทำสวนนะครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับ วันนี้มาดูสวนทุเรียนของ น้าชายผมนะครับ ลูกพี่ผมสวนพี่พรชัยนะครับ สวนนี้ตั้งอยู่ที่ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรนะครับเป็นทุเรียนแก่อายุ สามสิบกว่าปีนะครับ เป็นหมอนทองทั้งแปลงนะครับ นี่ครับ แปลงนี้ใช้ระบบมอเตอร์นะครับในการรดน้ำนี่ครับ เจ้าของสวน สวัสดีครับพี่พรชัย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรครับวันนี้
อ๋อแต่งแขนงครับวันนี้
แต่งกันเอง แต่งกันเองทำไมถือปลา
เอาเยอะ
ฮะ
ฮะ
แต่งกันเองทำไมถือปลา
คอยคอยตัดแขนงให้มันกิ่งเล็กเลยได้ขนง่ายๆ
โอ้
เออ ตัด เออนะ
เซอร์นะครับเจ้าของสวนเซอร์
ครับ เบิร์ดเบิร์ดครับ
ดูครับตรงตรงดูตรงผมนะก่อนนะครับเท่นะครับ
เบิร์ดเบิร์ด
กี่ต้นครับแปลงนี้
เอาห้าไร่ครับ
ห้าได้
ห้าไร่ ร้อยต้นตายไปเสีย สามสิบเหลือเจ็ดสิบ
อ๋อ เหลือเจ็ดสิบโอ้ กี่ปีแล้วนี่
โอ้สามสิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบปี
นู่นลูกน้องนะครับลูกน้อง
เอ่อลูกน้อง
ลูกน้อง
เออ
ทำอะไรครับลูกน้อง
ลูกน้องแต่งแขนง
อ๋อแต่งกันแหนงครับ ลูกน้องชาวต่างชาตินะครับที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ เนี่ยต้นนี้โค่นดีไหมครับ
ต้นนี้เริ่มเป็นอะไรครับต้นนี้ทำไมใบมันไม่ค่อยมีเลย
อะ ต้นนี้จะโค่นแล้ว
อ๋อมันจะโค่นแล้ว โกม่าแล้วครับต้นนี้
โขมาแล้ว
โกม่าแล้วโกม่าแล้ว
มอดเจาะมันแล้ว
ปีที่แล้วได้กี่ตันครับแปลงนี้
ปีแล้วได้ไม่เท่าไหร่ครับตายเถอะเยอะ เดะอะไรฝนมันไอ้มันร้อน
สักโลได้เปล่าครับสักโล
โอ้โหโลนะ เก้าเก้าเก้าขีดพอแล้ว
เก้าขีดพอนะ
ลงทุนไปเสียเจ็ดขีด
ลงทุนเจ็ดขีด นี่พูดกันก็คนยืมตังค์วะ กันหลานมายืมตังค์นะครับ เคยได้สูงสุดกี่ตันครับแปลงนี้
ยี่สิบนะมัน
ยี่สิบนะ
เคยได้นะ
อ๋อ แล้วจำนวนเงินนะครับ
ฮะ
คือทั้งปีเลยครับปีนึงสูงสุดเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ก็ประมาณสองขีดมั้ง
สอง สองขีดละสองโลครับ
อ๋อสองโลเนี่ย
อ๋อสองโล นี่ครับ สวยนะครับแปลงนี้ ทำจริงจังนะครับ
ทำจริงครับแต่ตาย
มันก็มีป่วยมีเป็นโรคบ้างนะครับธรรมดาใคร ทำทุเรียนไม่เป็นโรคก็
โอ้
ไม่ใช่แล้ว
เนี่ยตายตายหนึ่งปลูก สิบเลย
อ๋อถ้าตายอ๋อ
โอ้
อันนี้เป็นนี่เป็นสูตรนะครับถ้าว่าตายตายหนึ่งต้นนี่จะปลูกสิบต้นเลยครับ นี่ครับนี่ นี่ นี่ยังเป็นเป็นพันธุ์หรือว่าเป็นทุเรียนบ้านครับ
ทุเรียนบ้านทุเรียนบ้าน เนี่ยจะเสียบยอดต่อไป ไหนต้นที่เสียบยอดได้แล้ววะ อยู่ไหนวะ นี่ครับต้นที่เสียบยอด
โอ้ อ๋อ
จะมาดูต้นเสียบยอดต้นนี้
เดี๋ยวไปดูทุเรียนเสียบยอดนะครับ
นี่ครับตายหนึ่งปลูกแค่สี่ตรงนี้
ต้นนี้ตายหนึ่งนะครับตายหนึ่งแต่ปลูกสี่ต้นนะครับ
นี่ครับ หนึ่งสอง
ปลูกซ่อมสี่ต้นนะครับ
สามสี่
โอ้สี่ต้น อ๋อนี่นี่เพิ่งเสียบยอดไปเหรอ
อ่าเพิ่งเสียไปไม่ ประมาณก่อนก่อนเข้าสา
ก่อนเข้าพรรษานะครับนี่
ก่อนเข้าพรรษา
นี่ครับแผลแผลเสียบยอดครับ
ก่อนช่วงช่วงเข้าพรรษานั่นแหละ
อ๋อเสียบเสียบ เสียบ
อ่า
เสียบสูงเลยนะครับ
เสียบสูง
พอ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 กับศีรษะเลยนะครับ อ๋ออ๋อทำขาด้วย
ทำขาด้วย
อ๋อเสริมขาด้วยนะครับ
เสริม
มีเป็นมีสองขา เป็นไงครับปีใบหน้าพอใจไหมครับปีนี้
ไม่ไม่เท่าไหร่ใบไม่ใหญ่
ไม่ ใบไม่ค่อยใหญ่นะครับ
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน ยุ่งนะครับ
ยุ่งครับ
ยุ่งยุ่งทั้งวัน
ยุ่งทั้งวัน
ขี่รถไปขี่รถมาทั้งวัน
อ้าวต้องไปต้องไปดูสวนเพื่อนด้วย
อุ้ย อุ้ยมีลูกทุเรียนด้วยครับ
เอามีครับเอาไหม
โอ้แก่ไหมครับ
ฮะ
แก่ไหมอะ ยังไม่แก่
เออ เออ
เอาไปฝากลูกฝากหลานสักหน่อย
เออ หลานกินได้แล้ว
เดี๋ยวก็มีอยู่ลูกนึงนะครับ ทั้งแปลงเห็นเห็นอยู่ลูกเดียวเนี่ย
นี่นี่นี่ นี่ต้นนี้
อ๋อนี่ทุเรียนพันธุ์เหรอนี่
นี่ปลูกปลูกไว้เสริมราก นี่ทุเรียนพันธุ์
อ๋อ
เลือกมาไม่ดีนี่
อืม
ต้นมันแขวดต้นเลื้อยมันงูเลยตอนนี้
อ๋อ
ต้องเลือกต้นที่มันตรงๆคนใหญ่
อ๋อ
ๆนี่ ต้นเอ็นไปเอ็นมา
มันไม่ค่อยสวยนะครับต้นนี้ต้นพันธุ์ทรงมันไม่ค่อยสวย
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ช่วยครับ อืมข้างหลังเลือกต้องเลือกต้นตรง
อืม
ๆต้นเหมือนกับมันแน่นนะครับเพาะไว้แน่นแล้วก็
อ๋อ
แยงขึ้นหน้าเส้ง
โอ้นี่ นี่ครับต้นนี้ ใกล้ใกล้ปล่อยนะครับใกล้ ที่ได้ใกล้จะตายนะครับ ปลูกเพิ่ม
ไม่ตายเลยคันนี้ปลูกเสร็จไม่ตายอีกโอ้โหแช่งไว้แช่งให้ตายไม่ตาย
ไม่ตายเลยนะครับ เพราะว่าคิดว่าจะตายมันไม่ตายนะครับดูครับฟื้นขึ้นมาอีกครับ
เออเออ
หนูเราเราปลูกรอไว้แล้วนะครับ
เออข้างหลังอย่าปลูกรอครับ ไม่ตายต้องให้ตายก่อนแล้วค่อยปลูก
ปลูก เออ ก็ให้มันตายก่อนก็ปลูก พอปลูกรอแล้วฟื้นแล้วนะครับแบบนี้ฟื้นแล้ว
อืม
มีโอกาสออกดอกอยู่ครับ
อ่ามีมีโอกาสได้ลูกสัก หน่อย
อืม
ดูว่ามั่งตายหนึ่งปลูกเสียเท่าไหร่ดิ
อืม ตายหนึ่งปลูกสิบครับ ดูครับเยอะแยะเลยครับซ่อมตรงไหนไม่รู้
นี่ประมาณว่านี่สักสี่ห้าปีได้สักตันนะเนี่ยสิบต้นเนี้ย
อ๋ออ๋อ ตันก็เป็นแสนแล้วนะครับ
อ่าอ่าเพราะว่าสิบต้นนี้
สิบต้น <laughs> ต้นละร้อยกิโลครับ
ปลูกให้มากครับได้
อ๋อ
ลูกได้ ดอกไอ้ลูกได้เยอะ
ฉีดฉีด
ปลูกต้นเดียวไม่ได้ได้ไม่กี่ลูก
อ๋อ ปลูกต้นเยอะมันได้เปรียบกว่านะครับ
ได้เปรียบ
คือเราได้ขายไวกว่าครับ
ได้ได้ปริมาณเยอะ
ได้ปริมาณเยอะนี่คือคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์นะครับ
ครับ นี่ก็เหมือนกันครับ
กี่ปีได้แล้วนี่แปลงนี้
เอาเลย
ต้นที่แก่ที่สุดนะ
หลังพายุเก
หลังพายุเกพายุเกปีอะไรสามสาม
สามสอง
สามสองปลูกปีสามสาม ฉีดยายังไงครับแปลงนี้ กี่วันฉีดยาทีครับ
ช่วงนี้ก็เจ็ดวันหน
เจ็ดวันครั้งนะครับ
ครับ
นึกว่าแล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่ถ้าช่วงหน้าฝนก็สิบวันครั้ง
อ๋อ เราใช้มอเตอร์อะไรรดน้ำครับนี่แปลงนี้
มอเตอร์สามนิ้วครับสามแรงวิทรู
อ๋อใช้เป็นมอเตอร์สามสามสามแรงสามนิ้วนะครับ
อ่าตองสามครับ
ตองสามตองสาม มอเตอร์ตองสามต้นหนึ่งประมาณสามถึงสี่หัวนะครับ
สามถึงสี่หัว
คือ เปิดประมาณสองสามครั้งครับ ประตูน้ำคือครบทั้งแปลง นั่นทาสีไปทำไมครับต้นทุเรียน
ฮะ
ทาสีทำไมครับ
อ๋อทาสีแดงไว้ให้หยุดครับ ให้โรคหยุด ให้โรคจอดอะ
<laughs> อ๋อทำทำเป็นไฟแดงนะครับ <laughs> คือโรคทุเรียนจะได้ไม่เข้าต้นจะได้ไม่จอด ยังไม่ออกดอกนะครับ
ยังไม่ออก
แต่ว่าใกล้ได้เลยครับ
แต่ธกสออกอยู่ตอนนี้
<laughs> มีแต่ดอกธกสนะครับตอนนี้ ถ้าออกตอนนี้ก็จนจังหวัดจันทบุรีครับ ดีแล้วครับยังไม่ออก น่าจะออกช่วงมกรานะครับ
เป็นอะไร อ๋อ เป็นท็อปเลยล่ะ
เป็นไรครับ
เป็นท็อป โอ้
เป็นท็อปนะครับต้นนี้
อืม
เปลือกมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ
อืมท็อป
ดูต้นเท่านี้ก็เป็นนะครับ
อ๋อ
โรคท็อปนี่มันไม่เข้าใครออกใครแล้วครับ
อืม
ต่อให้เก่งยังไงก็เป็นนะครับ โรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียน ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลยโอเคครับ
อ่ะโอเค
เท่านี้ก่อนนะครับ
เออ
วันนี้ก็พามาชมสวนทุเรียนของ น้าชายผมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ